น้องสาธุชนทั้งหลาย
เมื่อนี้มาลงอุโบสถ
ทุกคนทุกท่าน
ศีลสุดท้าย วัดอรัญญเขต
ขอเชิญคุณพระเจ้าพระไตรรัตน์
พี่มีน้องสาธุชนหลาย
จงกระจัดสิ่งชั่วร้ายมาลายเสีย
มาร่วมลงอุโบสถกรรมนำกัน
จงเสริมสุขโอเพื่อหนึ่งเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตโลก
หลายๆวัดก็ได้มาร่วมกันอยู่พี่
เป็นสโลกโชคดีที่มีผล
วันนี้ฝนก็ตก ทั้งลงทองลงท่านหลาย
สร้างเกียรติยศศักดิ์ศรีกมล ทุกสิ่งยนต์เสื่อมสุขทุกห่างไกล ขอเชิญเจริญรัตน์ขอนเก้า
ลงท่านก็หลายหลาย
จงปกเกล้าเหนือเกศเกสี
ผู้ใจดีใจงาม นำขนมข้าวต้มมาให้บรรดาญาติโยม
จงมีโชคมีทรัพย์เจริญดี ทุกยินดีมีสุขแท้แสงสองสันเส
หรือว่าอุบาสกอุบาสิกาพ่อของไม่ขาว ผู้ที่เพิ่นเดินทางเข้ามาร่วม
ขอเชิญพระจงเรืองเรืองฤทธิ์
อุโบลงอุโบสังฆกรรม
จงประสิทธิฤทธิพรประดุจฝัน
ถ้าว่าศีลนี้ก็สิเป็นศีลสุดท้ายเนาะการร่วม
จงปราบทุกข์ปราบโศกทุกภัยพาน
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ลงอุโบสถ
ดลบันดาลให้สุขสินตลอดปี
เพราะว่าศีลหน้าก็สิเป็นวัดไผวัดมัน
ขอเชิญคุณพระแก้วมรกต
ศีลหน้าก็สิเป็นวัดไผวัดมันก็สิบ่ได้มาร่วมกันภาวนาอยู่วัดไผวัดมัน
จงปรากฏพรกระจัดทุกสลาย
ศีลนี้ถือว่าศีลสุดท้าย
ประสิทธิ์พรเทพาระมากมาย
วัดอรัญญเขต เดี๋ยวมาร่วมกัน
คุ้มครองให้มีกำลังให้แข็งแรง
โอ้ยลงท่านหลาย ท่านขนมข้าวต้มหลาย
ตอนนี้บริเวณวัดของเราก็จะมีตัวเทพเทวดาอยู่ทุกสถานที่ บนพื้นดินทั่วไปก็จะมี
ลงท่านหลาย
ประจำอยู่รักษาอยู่
สแกนผู้
ตามต้นไม้ก็จะมีรุกขเทวา ประจำอยู่รักษาอยู่
สันเพนนี่มันมองนี่มันบ่
ตามสิ่งก่อสร้าง
ได้ไปทางศาลาบ่
โรงพยาบาล
บ่อยู่นี่ล่ะ
เออ เออ
จัดไว้ให้พระโดยเฉพาะ
กองในการ
เออ
แต่ยายเฒ่าพาเพิ่นไปนั่งทางในเจ้า
เลี้ยงโรงทาน
ไปนิมนต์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 
แล้วจะมีเทพเทวาประจำอยู่รักษาอยู่
นิมนต์ข้างในได้
ตลอดทั้งทวยเทพเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์
ลูกหลานของเฮา
คนเหล่านั้นก็กำลัง
หน่วยนักเรียนก็ได้มาซอยน้ำ
อนุโมทนาบุญกับพวกเราพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทั้งหลาย
โอ้ยสาธุ คุณรวมกินรวมท่าน
การทำบุญนั้นต้องทำด้วยใจ
นี่แหละอุโบสถ ที่ลงสังฆกรรมกัน
ทำจิตให้เลื่อมใสทำใจให้สบายสบาย พร้อมแล้วก็ขอเชิญที่กองอำนวยการอย่ารอรับสายพานในสถานพ่อแม่พี่น้อง
เลยไทยให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง
อยู่ตลอดเวลา
แม่ขาวก็เริ่มมาแล้วแม่ขาวก็ได้
ทำบุญทำไปไม่ต้องคิด แล้วดวงจิตจะดีได้ดังใจหวัง
แม่ขาวบักกะมาเพิ่นมานำครูบาอาจารย์
ทำบุญทำไปไม่ต้องดัง ใครเขาชังก็แพ้ภัยของใจเอง
ส่วนลงท่านนี่ก็หลาย
มีคนเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์
อุโบสถทางเขาอุโบสถ
มีคนเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไทยพี่น้องไทยคุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะอนุโมทนาสาธุ
ตัวเรานั้นรู้